นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ นิโครธมิคชาดก ชาดกว่าด้วยการเลือกคบในความไพศาลแห่งแผ่นดินมคธนั้น มหานครราชคฤห์คือดินแดนที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเลือกใช้ประดิษฐานพระพุทธศาสนา ในพุทธกาลครั้งหนึ่ง มหาอำนาจผู้ยึดครองชมพูทวีปไว้หนึ่งในสี่ส่วนแห่งนี้ ได้ปรากฏเหตุอธิกรณ์ครั้งใหญ่ คือการพิจารณาความภิกษุณีตั้งครรภ์ที่เดินเท้ามาขอความเป็นธรรมถึงวิหารเชตวัน ประธานฝ่ายสงฆ์คือพระอุบาลีผู้เป็นเลิศทางวินัย ฝ่ายฆราวาสคือพระเจ้าปเสนทิโกศล มหาอุบาสิกาวิสาขาอนาถบิณฑิกะเศรษฐี และคนสำคัญสูงสุดในขณะนั้นอีกมากมาย ภิกษุณีสำคัญรูปนี้ต่อมาคือมารดาของพระเถระผู้เป็นธรรมกถึกเอกแห่งพุทธกาลนามกัสสปะเถระนั่นเองเธอกำเนิดในตระกูลใหญ่ เป็นธิดาคนเดียวของเศรษฐีเมืองราชคฤห์ เป็นสตรีงามพร้อม ทั้งเรือนสามน้ำสี่ และใฝ่ในบุญกุศลเป็นอย่างยิ่ง กุณธิดาผู้นี้ใฝ่ในบุญบารมีถึงขั้นขออนุญาตบวชเป็นภิกษุณี และอ้อนวอนบิดาอยู่มิได้ว่างเว้น แต่ถึงแม้จะอ้อนวอนสักกี่ครั้ง บิดาก็ยังไม่ปลงใจให้บวช
เราสร้างบารมีสะสมบุญโดยไม่บวชก็ได้นี่จ้ะลูก ต่อไปเจ้าก็ต้องออกเรือน มีลูกมีหลานรักษาตระกูลของเรานะ
กุลสตรีดีพร้อมย่อมเชื่อฟังบุพการี การบวชในพระพุทธศาสนาจึงยังไม่อาจเกิดขึ้นได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นแทนกลับกลายเป็นงานวิวาห์กับบุตรชายเศรษฐีฐานะพอกันที่ทางบุพการีได้จัดหาให้
<laughs> ดีใจจริงๆเลยในที่สุดลูกสาวเราก็จะได้ออกเรือนกับคนที่เราไว้วางใจได้ดีใจจริงๆที่ได้ทำหน้าที่พ่ออย่างสมบูรณ์แบบ
โชคดีที่กุลบุตรผู้เป็นสามีนั้นก็เป็นกัลยาณธรรมใฝ่ใจคบหาผู้ปฏิบัติธรรมเป็นอันดีนับเป็นโชคดีในเบื้องต้นเมื่อแต่งงานออกเรือนไปแล้วสามีผู้นี้ก็ดูแลรักใคร่นางอย่างดี เมื่อแต่งงานแล้วกุลธิดาผู้นี้ยังยึดมั่นประพฤติตนอยู่ในหลักธรรมแม้จะมีงานนักขัตฤกษ์ซึ่งผู้คนพากันแต่งกายประชันกันเพื่อร่วมงานแม้นางจะพรั่งพร้อมไปด้วยเพชรนิลจินดาแต่ก็กลับแต่งกายปกติธรรมดาไร้เครื่องประดับใดๆ
อันร่างกายของคนเรานี้ทั่วทั้งร่างล้วนสกปรก อีกทั้งยังมีทางไหลออกของสิ่งปฏิกูลทั้งเก้าทวาร ไม่น่าพิสมัยเลย
พี่เห็นด้วยกับน้องหญิง แม้เราจะมีทรัพย์สินมากมาย แต่มันก็เป็นเพียงแค่ทรัพย์สมบัติภายนอกเท่านั้น คุณธรรมในใจย่อมสำคัญและมีคุณค่ามากกว่า
ต่อมาไม่นานเมื่อทั้งสองต่างตั้งใจศึกษาและประพฤติธรรมสามีก็อนุญาตให้นางบวชในพุทธศาสนาได้
น้องดีใจจริงๆที่ท่านพี่เข้าใจน้อง ขอบคุณมากค่ะ คราวนี้น้องก็คงได้ปฏิบัติธรรมอย่างที่ได้ตั้งใจไว้สักที
ผู้เป็นสามีเมื่อตัดสินใจได้ดังนี้ก็จัดการหาเครื่องบวชเครื่องไทยธรรมจนครบถ้วนแล้วพากันไปบวชในสำนักภิกษุณีของพระเทวทัตเพราะขณะนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จไปยังพระเชตวันเมืองสาวัตถีเสียแล้ว
ขอให้ภิกษุณีได้ปฏิบัติธรรมจนบรรลุอย่างที่ตั้งใจเถิด
พระเทวทัตนั้นแยกเอาหมู่สงฆ์ของพระพุทธองค์มาตั้งอารามใหม่เมื่อมีสาวกมาเข้าด้วยก็ยินดี
ดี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 เจ้าจงมาปฏิบัติธรรมกับเราเถิด
นางภิกษุณียินดีเป็นที่สุดท่านปฏิบัติตนอยู่ในวินัยอันเข้มงวดของพระเทวทัตโดยไม่บกพร่องแต่อนิจจาภิกษุณีเกิดมีครรภ์นับวันก็ยิ่งโตขึ้นจนปกปิดไว้ไม่ไหว
จะทำอย่างไรดี เราคงไม่สามารถปกปิดเรื่องนี้ได้อีกต่อไปแล้ว
การตั้งครรภ์ในที่นี้เป็นการตั้งครรภ์มาก่อนที่จะบวชเป็นภิกษุณีท่านได้ขออุทธรณ์ไปตามจริงแต่ก็หาได้รับความยุติธรรมจากพระเทวทัตไม่
อย่างไรเสียท่านก็มีความผิดตั้งครรภ์อย่างนี้จะสามารถประพฤติธรรมต่อไปได้อย่างไร
พระเทวทัตตั้งอธิการสอบสวนและตัดสินให้จับสึกพ้นจากสภาพภิกษุณีอย่างไร้เมตตาตามอกุศลกรรมเก่าแต่ภิกษุณีท่านนี้หายอมไม่
สึกยังไงท่านก็ต้องสึก
ดิฉันมาบวชเป็นภิกษุณีไม่ใช่เพื่อพระเทวทัตหากแต่บวชถวายชีวิตแก่พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐดิฉันไม่ยอมสึกเด็ดขาด
จากนั้นภิกษุณีก็เริ่มเดินทางจากวิหารคยาศีสะของพระเทวทัตมุ่งหน้าอย่างพระวิหารเชตวันนครสาวัตถีอันห่างไกลราว สี่สิบห้า โยชน์หรือ เจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลเมตรเพื่อขอกราบพระบาทต่อพระพุทธเจ้าโดยมีเพื่อนภิกษุณีที่เห็นใจและรักความเป็นธรรมติดตามไปดูแลจำนวนหนึ่ง ด้วยเหตุดังนี้พุทธกาลบัดนั้นจึงเกิดการอธิกรณ์ให้ความเป็นธรรมแก่ภิกษุณีขึ้นพระพุทธองค์ทรงมีพระกรุณาธิคุณให้พระอุบาลีและอุบาสกอุบาสิการ่วมกันตัดสิน ผลก็คือท่านภิกษุณีมิได้กระทำผิดวินัยสงฆ์แต่ประการใดคณะกรรมการจึงอนุญาตให้ท่านพักและคลอดบุตรในสำนักภิกษุณีของพระเชตวันได้ และเมื่อครบกำหนดกุมารน่ารักก็คลอดออกมา
ลูกเอ๋ยแม่จะเลี้ยงดูเจ้าจนเติบใหญ่ได้อย่างไรในธรณีสงฆ์อย่างนี้
แต่ความวิตกกังวลของแม่ผู้เป็นภิกษุณีก็หมดไปเพราะพระเจ้าปเสนทิโกศลประธานสอบฝ่ายฆราวาสได้ยื่นพระหัตถ์เข้าโอบอุ้ม เราจะเรียกเธอว่ากัสสปะกุมารกุมารแห่งพระราชวัง <laughs> คงชอบละสิ กุมารนั้นพอรู้เดียงสาทราบที่มาแห่งตนก็เกิดเบื่อหน่ายชีวิตผู้ครองเรือนจึงขอทูลบวชเป็นสามเณรในสำนักพระพุทธองค์
เราขอตั้งกุศลจิตว่าตั้งแต่นี้จะไม่ยอมสึกจากร่มกาสาวพัสตร์จนวันตาย
ฤดูกาลผ่านพ้นไปเณรน้อยก็เจริญวัยเป็นหนุ่มฉกรรจ์และได้รับพระอนุญาตให้อุปสมบทภิกษุกัสสปะบำเพ็ญความเพียรจนแตกฉานในสัจธรรมเลื่องลือในนามของพระธรรมกถึกเอกแห่งมหาวิหารคือเทศอธิบายได้นุ่มลึกเข้าใจง่าย อีกไม่นานต่อมาก็สำเร็จมรรคผลเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งพระกัสสปะได้นำบริขารแก่การธุดงค์ออกจาริกสู่ป่าเขาในเวลาไม่นานต่อมาและหายเงียบไปไม่มีผู้ใดพบเห็นอีกเลย เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเหตุให้ภิกษุณีผู้เป็นแม่ไม่เป็นอันบำเพ็ญเพียรเฝ้าคิดและติดตามข่าวพระบุตรชายมิว่างเว้น
ป่านนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง หัวอกของแม่ช่างร้อนรุ่มเหลือเกิน
วันหนึ่งภิกษุณีได้เห็นพระกัสสปะขณะออกบิณฑบาตโปรดสัตว์จึงร้องเรียกอย่างดีใจ
พระกัสสปะ รอโยมแม่ก่อน
พระอรหันต์ทราบด้วยญาณสมาธิแล้วแต่ทำเป็นเพิกเฉยเพราะไม่อยากให้มารดามีบาปข้อนิวรณ์ห่วงหาอาลัย ด้วยฤทธิ์พระอรหันต์ทำให้นางภิกษุณีวิ่งตามไม่ทันจนอ่อนล้าสิ้นแรงล้มลง
โยมแม่ตามท่านไม่ไหวแล้วกัสสปะเอ๋ย หยุดก่อนเถิด
ภาวะจิตของมารดานั้นพระอรหันต์รู้ว่ากล่าววาจาดีด้วยย่อมไม่เป็นผล กัตเวทิตาของท่านมากนักจึงข่มอาลัยตอบให้สติว่า
เวลาผ่านมานานแล้ว ท่านมัวทำอะไรอยู่ จึงตัดอาลัยทางโลกไม่ขาดเช่นนี้
วาทะนั้นคืนสติแม่ภิกษุณีโดยพลันเพราะมีกุศลบุญสั่งสมไว้ไม่น้อย ภิกษุณีเมื่อตัดใจได้ก็ตั้งใจกลับไปประพฤติปฏิบัติธรรมตามความมุ่งมั่นแต่เดิมต่อไป ไม่นานนักก็บรรลุเข้าถึงกายแห่งธรรมเป็นพระอรหันต์ในราตรีหนึ่งภิกษุทั้งหลายเมื่อทราบความดังนี้ก็ยินดีและสรรเสริญพระกรุณาธิคุณของพระพุทธองค์ที่ทรงอุปถัมภ์มารดาและบุตรทั้งสองพร้อมกันก็สาปแช่งพระเทวทัตกันอื้ออึง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสดับแล้วก็ทรงระลึกชาติของมารดาและภิกษุผู้เป็นบุตรด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณ ภิกษุทั้งหลายในอดีตชาติผ่านมาเราก็เป็นที่พึ่งแห่งเขาทั้งสองมาแล้ว ภิกษุในสงฆ์สภาขออาราธนาให้ทรงเล่าเรื่องแห่งอดีตนั้นจึงทรงแสดงธรรมเทศนาเป็นชาดกนิโครธมิคชาดกดังนี้ ในอดีตกาลนานมา ณ ป่าใหญ่รอบนครพาราณสี ยังมีพญากวางสองตัวแยกฝูงกันปกครองบริวารเป็นสองฝูง กวางชื่อพญาสาขะตัวสีแดง ปกครองบริวารอย่างเข้มงวด ส่วนพญานิโครธะนั้นมีสีเหลือง ปกครองบริวารด้วยหลักธรรมและเสียสละ ฝูงกวางทั้งสองตั้งอยู่ไม่ไกลจากกันมากนัก ฝูงกวางของพญาสาขะมักตื่นกลัวต่อความผิดและการลงโทษจากผู้นำฝูงเป็นยิ่งนัก
วันนี้กวางฝูงเราตัวหนึ่งเกิดไม่ได้ตั้งใจทำผิดกฎฝูงเข้าได้ยินมาว่าได้รับโทษเกือบตายเชียว
เอ้ย น่ากลัวจัง พวกเราจะโดนเข้าสักวันไหมเนี่ย
ต่างจากบริวารพญากวางทองนิโครธะซึ่งใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
ถึงแม้เจ้าจะทำผิด แต่เมื่อสำนึกแล้วก็ไม่เป็นไรหรอก พวกเราอภัยให้
กวางทั้งสองฝูงแม้ไม่ยุ่งเกี่ยวหรือเคยช่วยอะไรกันเลยแต่การอันวิบัติครั้งนั้นก็คืบคลานมาหาโดยหลบเลี่ยงความพินาศไม่ได้ทั้งสองฝูง เหตุร้ายครั้งนั้นเกิดเพราะพระราชาพรหมทัตเกิดโปรดการเสวยเนื้อกวางป่าขึ้นมาเป็นชีวิตจิตใจและจะทรงโอชารสกับเนื้อกวางที่ทรงยิงศรฆ่าได้ด้วยพระองค์เองเท่านั้น
เนื้อกวางจะอร่อยมันก็ต้องล่าด้วยตัวเอง <laughs> เสร็จเราแน่เจ้ากวางทั้งหลาย
จากเดือนเลื่อนขึ้นเป็นหลายปีที่พระเจ้าพรหมทัตทรงออกประพาสป่ายิงกวางสร้างความเดือดร้อนให้กวางป่าทั้งสองฝูงเป็นอย่างมาก
ข้าแด่มหาราชา ข้าพระองค์เห็นว่าการที่พระองค์เสด็จออกประพาสป่าและล่าสัตว์เป็นเวลานานๆเนี่ยจะทำให้ส่งผลเสียต่อสุขภาพของพระองค์เป็นอย่างยิ่งนะพระเจ้าค่ะ
นั่นนะสิเราก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันมันเมื่อยไปหมดทั้งตัวเลยอืมเราคิดออกแล้วว่าจะทำอย่างไร
พระราชาทรงสั่งให้ทหารสร้างพระพราชายป่าแล้วต้อนกวางมาให้ยิงแทนการออกไปล่ากวางในป่าซึ่งพระองค์ให้ยกเว้นชีวิตพญากวางแดงและพญากวางทองหัวหน้าของทั้งสองฝูงไว้
น่าจะเปลี่ยนมาล่าอย่างนี้ตั้งนานแล้วนะเราสบายกว่ากันเยอะเลย
การเปลี่ยนรูปแบบการล่าสัตว์ของพระเจ้าพรหมทัตในครั้งนี้ส่งผลให้เหล่าฝูงกวางหวาดผวาไม่เป็นอันหากินหัวหน้าฝูงทั้งสองเห็นดังนั้นจึงหันมาตกลงกันโดยผลัดกันส่งบริวารมาสังเวยชีวิตวันละตัวส่วนที่เหลือจะได้ไม่ต้องสะดุ้งผวากลัวอีกต่อไปรอแต่ถึงคราวของตนเท่านั้น คราวหนึ่งเป็นเวรสละชีวิตของนางกวางที่กำลังมีท้องแก่ในฝูงพญาสาขะผู้เข้มงวดนางกวางได้ขอความเมตตาให้ตนได้คลอดลูกกวางก่อนค่อยตายแต่พญาสาขะผู้ระเบียบจัดไม่ยินยอม
ได้โปรดเถิดท่านพญาสาขะได้โปรดเลื่อนวันให้ข้าด้วยขอข้าได้คลอดลูกน้อยออกมาก่อนเถิด
ไม่ได้กฎก็ย่อมเป็นกฎถ้าข้าเลื่อนให้เจ้าได้กวางตัวอื่นๆก็ต้องมาขอเลื่อนข้าเช่นกัน
เมื่อกวางท้องแก่สิ้นหนทางจึงสมสารหนีออกจากฝูงมาขอความช่วยเหลือต่อพญากวางนิโครธะ
ท่านพญานิโครธะโปรดช่วยข้าด้วยข้าขอให้ได้คลอดลูกน้อยออกมาได้อย่างปลอดภัยเท่านั้นหลังจากนั้นข้าจะยอมสละชีวิต
เอาเถิดเรารับปากเจ้า เรื่องเนี้ยจะจบลงโดยไม่มีผู้ใดต้องเสียชีวิตลงแน่
วิธีแห่งพระโพธิสัตว์นั้นคือสละชีวิตเพื่อก่อการบุญได้เสมอพญากวางนิโครธะแม้ได้รับยกเว้นความตายแล้วก็ยังยอมพลีชีพแทนกวางแม่ลูกด้วยบารมีอันสูงส่งเหตุเช่นนี้ทำให้พระเจ้าพรหมทัตต้องเสด็จมาหาด้วยพระองค์เอง
เหตุใดเจ้าต้องยอมสละชีวิตเจ้าล่ะในเมื่อเรายกเว้นชีวิตเจ้าไว้แล้ว
เมื่อพระเจ้าพรหมทัตทรงทราบเรื่องราวทั้งหมดก็ทรงสลดพระทัย
พญากวางเป็นสัตว์เดรัจฉานยังกรุณามีเมตตาต่อผู้อื่นถึงเพียงนี้เอาเถิดต่อไปเนี่ยเราขอยกเลิกการฆ่าสัตว์ทั้งสี่เท้าสองเท้าทั้งหมู่นกหมู่ปลา
พระราชาพรหมทัตทรงพระราชทานชีวิตพญากวางให้กลับสู่ป่าและตั้งพระทัยรักษาศีลห้าต่อไป ต่อมาเมื่อนางกวางคลอดลูกกวางแล้วก็เลี้ยงดูจนแข็งแรงนางสั่งสอนให้ลูกคบหารับใช้ต่อพญากวางนิโครธะตั้งแต่บัดนั้นนางบอกใครต่อใครว่าความตายในสำนักพญานิโครธะประเสริฐกว่ามีชีวิตอยู่ในสำนักของพญากวางสาขะผู้ไร้น้ำใจนั้น นิโคระทเมวะเสเวยะนะสาขะมุปะสังเส นิโคระทัสมึมะตังเสยโยยันเจสาคสมิชิวิตัง ในพุทธกาลครั้งนั้นพญากวางสาขะกำเนิดเป็นพระเทวทัตบริวารของพญาสาขะกำเนิดเป็นบริวารพระเทวทัตแม่กวางกำเนิดเป็นภิกษุณีผู้นี้พระราชากำเนิดเป็นพระอานนท์บริวารของพญากวางนิโครธะกำเนิดเป็นพุทธบริษัทพญากวางนิโครธะเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า